สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงตำนาน น้ำผุดทับลาวนะครับอำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะครับ ตำนานน้ำผุดทับลาวแห่งนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ การรบพุ่งของบรรพบุรุษไทยในอดีต ที่อยู่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือภาคอีสานของเรานี่เองนะครับ เป็นตำนาน ท้องถิ่นหรือตำนานการรบนอกตำรานะครับที่คนไทย หลายคนยังไม่รู้นะครับหรือว่าอาจจะรู้แล้วนะครับแต่รู้แตกต่างกันออกไปนะครับ ก่อนอื่นผมขอบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาบิดเบือน ประวัติศาสตร์ การรบนอกตำราในท้องถิ่นนะครับเพราะ คนที่รู้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่า จะจริงสมดเสมอไปนะครับ สำหรับ ตำราการรบนะครับหรือว่าการรบนอกตำรา ของท้องถิ่นที่นั่นนะครับที่หรือที่เรียกกันว่าน้ำผุดทับลาวนะครับซึ่งตั้งอยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ ปัจจุบันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นน้ำผุดนะครับขนาดใหญ่นะครับที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ ที่ผุดมานั้นเยอะมากนะครับแล้วก็แรงนะครับ แล้วก็ อันตรายนะครับ ตรงหัวน้ำผุดหรือว่าตาน้ำผุดนั้นคือห้ามโดดลงไปนะครับเพราะว่า เคยมีคนโดดลงไปแล้วนะครับน้ำดูดลงไปแล้วก็ หาข้อพิสูจน์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเคยหย่อนลงไปแล้วมันดูดหายลงไปเลยนะครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์หรือนักประดาน้ำนะครับก็ ไม่สามารถเข้าไปพิสูจน์ได้เพราะว่าลองไปพิสูจน์แล้วนะครับมันเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ยากก็เลยล้มเหลวภารกิจนะครับภารกิจล้มเหลวนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ ประวัติที่นั่นนะครับ น้ำผุดทับลาวนะครับย้อนไปเมื่อหลายพันปีนะครับ ศาสนายังไม่เข้ามานะครับ บรรพบุรุษคนไทยนะครับซึ่งอาศัยอยู่ละแวกนั้นนะครับได้ เพาะปลูกนะครับพืชเกษตรอะไรต่างๆมากมายนะครับ แต่ละปีแต่ละปีนะครับบรรพบุรุษคนไทยของเรานะครับก็ได้ทำการเพาะปลูก พืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับในสมัยนั้นนะครับก็เป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่มาวันหนึ่งนะครับประเทศลาวนะครับ ได้ข้ามเขตเข้ามานะครับยกพวกเข้ามานะครับอาวุธครบมือเลยมีดาบมีม้ามีเกวียนอะไรเรียบร้อยนะครับ ได้ทำการเอาเกวียนนะครับหรือว่าภาชนะที่ว่า นำมานั้น เอาไปหลบซ่อนไว้อยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ตรงนั้นหรอกซึ่งห่างไกลจากตรงนั้นนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้สะพาย กระบุงนะครับคนละอันคนละอันนะครับพร้อมอาวุธนะครับ มาขโมยนะครับเข้ามาฝั่งไทยนะครับมาขโมยของคนไทยนะครับที่ทำการเพาะปลูกได้ ขโมยนะครับทุกปีหายไปทุกปีนะครับคนไทยก็ เสียผลผลิตไปนะครับ ซึ่งปลูกอะไรไปนะครับ ก็ถูกขโมยไป แต่ก็พอ หลงเหลือไว้อยู่นะครับ พอได้กินนะครับ เขาก็ไม่ได้ไปเอาไปสมด แต่ว่าก็เอาไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คนไทยก็ได้ เรียกรวมพลนะครับ ประชุมกัน เพราะว่ามันหายทุกปีนะครับ มันหายไปหลายปีมากนะครับ ก็เลยให้วางเวรยามนะครับ ว่า ของของเราปีต่อไปนะจะหายไม่ได้อีกแล้ว เราต้องหาต้นตอหรือหาสาเหตุให้ได้ เพราะว่า ร่องรอยจากการที่ได้ไปสืบค้นหาดูนะครับ ได้ไปพบร่องรอย ผู้คนมากมายนะครับ ซึ่งมีรอยเท้าอะไรอื่นๆนะครับ ที่ทำให้ ตกหล่นง่ายต่อการสะกดรอยนะครับของ บรรพบุรุษคนไทยนะครับ จากนั้นก็ได้เตรียมการวางแผนนะครับ ในปีต่อมานะครับ พอถึงฤดูกาลที่ ผลไม้หรือว่าการเกษตรนะครับ ออกดอกออกผลนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คนลาวก็ได้ข้ามมานะครับ มาขโมยนะครับ คนไทยก็ที่ซุ่มดูอยู่นะครับ ตามจุดต่างๆ ก็ได้เห็นนะครับ ว่าคนลาวนั้นได้เข้ามาขโมย นะครับ พืชพันธุ์เกษตรของตัวเองนะครับ จะพูดภาษาสมัยใหม่ให้เข้าใจเลยนะครับ และหลังจากนั้น พอขโมยเสร็จนะครับ เขาก็ได้ไปหลบ หรือว่าไปตั้งแคมป์นะอยู่ที่ตรงน้ำผุดตรงนั้นแหละครับ ตรงปัจจุบันน้ำผุดทับลาวนะครับ ไปตั้งค่ายตั้งทัพที่นั่น หลังจากคนไทยได้ติดตามสืบเสาะ ออกไปตามดูนะครับ ก็จึงรู้ว่าเป็นคนลาวที่มาขโมยของนะครับ แล้วก็ได้ไปแจ้งให้กำลังพลส่วนใหญ่นะครับเป็นคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ทำการวางแผน ปิดล้อมตรงนั้นไว้นะครับ แล้วก็ส่งอาณาสัญญาณนะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ส่งอาณาสัญญาณตะลุมบอลกันนะครับ สู้รบกันตรงนั้นเลยนะครับ จนชนิดที่แบบว่าน้ำผุดตรงนั้นแดงเถือกเลยนะครับ ในที่สุดนะครับ คนลาวก็เพลี่ยงพล้ำแพ้พ่ายไปนะครับและหลังจากนั้นด้วยความที่คนไทยโกรธนะครับ โกรธซึ่งแต่ละปีแต่ละปีข้าวของหายนะครับ ก็ได้สะกดรอยนะครับ ว่าเขามาจากทิศทางไหนก็ได้สะกดรอยไปนะครับ ไปตามทางที่พวกคนลาวที่เคยได้ใช้เส้นทางในการ ลักลอบเข้ามาที่จะมาขโมยพืชเกษตรนะครับ ก็ได้ตามไป พูดภาษาปัจจุบันก็คือข้ามไปฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ไปเจอพวก หมู่บ้านของพวกนั้นพวกคนลาวนะครับ ลูกเมียที่รอ ผัวรอลูกให้กลับไป ที่ว่าเอาขโมยไป ให้ฝั่งนู้นกินเนื่องจากว่าประเทศลาวในขณะนั้นนะครับ ก็ แห้งแล้งนะครับ การเกษตรการเพาะปลูกอะไรก็ไม่เหมือนฝั่งไทยนะครับ แต่ด้วยความที่โกรธนะครับ ด้วยความที่โมโหที่ได้มาขโมยนะครับ ผู้นำคนไทยนะครับ ก็ได้ส่งอนัสัญญาณล้อมไปทุกทิศทาง แล้วก็ทำการ เผาฆ่า คนลาวที่อยู่ที่นั่นนะที่เป็นลูกเมียของพวกที่อพยพมาฝั่งเนี้ยที่ว่ามาขโมยของนะหลังจากที่ฆ่าพวกนี้เสร็จก็ได้ยกทัพไปทางนู้นนะครับยกพรรคพวกไปดีกว่าจะเรียกว่าทัพมันก็เป็นขนาดใหญ่เพราะว่าผู้คนสมัยนั้นก็คงจะ ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็น่าจะอยู่ในหลักพันประมาณนี้หลักพันนะครับหลักหมื่นก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ก็ทำการสู้นะต่อสู้แล้วก็ทำลายทิ้งนะครับ จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับคนไทยที่นั่นก็เรียกว่าตรงนั้นเป็นน้ำผุดทับลาว เป็นน้ำผุดแล้วก็ทับลาวทับลาวก็คือทับลาวเคยมาตั้งทัพตรงนั้นนะครับก็เรียกกันมาจวบจนปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นการรบที่ดุเดือดมากตรงนั้นนะครับ บางตำราก็บอกว่ารบกันจนชนิดที่แบบว่าน้ำนี่แดงเถือกแบบหลายวันหลายคืนนะครับศพนี่เกลื่อนกลาดตรงนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าสภาพตรงนั้นเป็นแอ่งกระทะนะครับเป็นแอ่ง นะครับเป็นแอ่งเหมือนลำห้วยนะครับบรรพบุรุษของไทยนั่นคือได้เปรียบเพราะว่าอยู่ที่สูงนะครับพวกคนลาวนั้นอยู่ที่ต่ำแล้วอาศัยในช่วงที่เขาเผลอเลออยู่นะครับทำการตะลุมบอลรบพุ่งกันอย่างมีชัยนะครับแล้วก็ปกป้องมาให้ คนไทยที่อยู่ภาคอีสานหรือว่าคนไทยทั้งประเทศได้มีแผ่นดินอยู่นะครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ บรรพบุรุษของเรานะครับได้ต่อสู้พลีชีพแลกมาให้คนไทยรุ่นลูกรุ่นหลานจบจนมาถึงเรานะครับได้มีแผ่นดินอาศัยอยู่นะครับก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับตำนานการรบ น้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ ปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะครับมี อุทยานกรมป่าไม้ไปดูแลนะครับก็จะมีพวกถ้ำอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ที่นั่นแล้วก็มีวัดนะครับ มีต้นไม้ที่ว่าร่มรื่นร่มเย็นนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับไปพักผ่อนกันนะครับจะเปิดตอนเช้าแล้วก็ปิดตอนเย็นนะครับผมเคยไปมาแล้วนะครับร่มรื่นมากเย็นมากนะครับ ช่วงที่ว่า อากาศร้อนๆเมื่อที่ผ่านมานะครับที่ไม่นานนะครับ พอไปที่นั่นนะรู้สึกว่าเย็นมากเลยมันร่มรื่นมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็น้ำนี่ใสมากนะครับใสเห็นตัวปลาเลยนะครับ มองลงไปข้างล่างนั่นเห็นนะ ลึกมากนะครับตรงที่เป็นน้ำผุดนั้นน่ากลัวนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปเที่ยวนะครับตามรูปเลยที่ผมขึ้นนะครับเป็นน้ำผุดทับลาวตรงนั้นสวยงามนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับคนไทยนะครับแล้วก็เป็นที่ ซาบซึ้งในบุญคุณของบรรพบุรุษที่ต่อสู้พลีชีพแลกมานะครับถ้าไม่มีพวกท่านตรงนั้นก็คงจะกลายเป็นประเทศลาวในปัจจุบันนะครับ แต่พวกท่านได้ต่อสู้พลีชีพแลกมาเพื่อที่จะให้ลูกหลานได้มีพุทธศาอาศัยนะครับจนเป็นของประเทศไทยทุกวันนี้เป็นจังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสารน้ำผุดทับลาวขอบคุณครับ